สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการพับเหรียญโปรยทานนะคะ แบบง่ายๆค่ะ วันนี้ใช้ริบบิ้นเบอร์ 2จำนวน 4 เส้นค่ะ ความยาวอยู่ที่เส้นละ 27 เซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเรียงทั้ง 4 เส้นให้เสมอกันค่ะ วัดลงไปให้ได้ความยาวอยู่ที่8 เซนติเมตรครึ่งค่ะ8 เซนติเมตรครึ่งพับลงไปเลยนะคะ วางลงไปค่ะ หยิบขึ้นมา1เส้นค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ เส้นที่2ค่ะ คล้องเส้นที่1ค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาคือเส้นที่3ค่ะ เอามาคล้องเส้นที่2ค่ะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้ายจับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายมือสอดผ่านเส้นที่1มาค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นเส้นสุดท้ายให้กว้างๆนะคะ กางออกรวบปลายหางของเส้นที่3ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้เราดึงให้กระชับค่ะ ใส่เหรียญนะคะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วบีบกดทุกมุมให้กระชับค่ะ หลังจากนั้นพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ บีบกดทุกมุมให้กระชับค่ะ พลิกกลับด้านนะคะ เริ่มจากเส้นสีขาว พับกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐาน ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้าย ดึงออกมาให้กระชับค่ะ เส้นที่สองเส้นสีแดงค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐาน ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้าย ดึงออกมาให้กระชับค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้าย ดึงออกมาค่ะ ต่อมาคือเส้นนี้ค่ะ เส้นสุดท้ายจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เอาสีขาวหลบมาค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐาน ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้าย ดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหมด4เส้นค่ะ ขั้นตอนต่อมา เริ่มจากเส้นสีแดงเอาสีขาวหลบมาค่ะ สีแดงเนี่ยเราพาดเฉียงขึ้นไปแบบนี้นะคะ นี่เส้นสีแดงที่เราเริ่มนะคะ ต่อมาตามด้วยเส้นสีขาวค่ะ หรือว่าเส้นที่สองค่ะ นี่นะคะ ให้ได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นให้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะสองเส้นให้ขึ้นไปแบบนี้นะคะ เราจะจัดการกับสองเส้นที่เหลืออยู่ก่อนนะคะ สีแดงเนี่ย เส้นนี้นะคะ เส้นสีแดงจับพาดลงมาแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นสีขาวค่ะ เส้นนี้ค่ะ จับพาดลงมาค่ะ เราจะทำเส้นสีขาวก่อนเป็นเส้นแรกนะคะ เส้นสีแดงจับพาดตามลงมาค่ะ ค่ะ เริ่มเส้นสีขาวค่ะ เส้นริบบิ้นเราชี้ขึ้นไปให้เรานำปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวหรือใต้ล่างเส้นนี้ค่ะ นี่นะคะ สอดลงไปเลยค่ะ ปลายริบบิ้นเราทะลุออกมาด้านล่างค่ะ นี่ค่ะเราได้แล้วนะคะ เส้นแรกค่ะ นี่ค่ะ ต่อมาปล่อย3เส้นนี้ขึ้นไปค่ะ เราทำเส้นที่อยู่ด้านบนสุดก็คือสีแดงค่ะ เอาสีแดงนี่หลบมาค่ะ สีขาวนี่หลบมาค่ะจับไว้ก่อนนะคะ เส้นสีแดงที่เราทำให้เราพับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีแดงหรือ สอดลงไปในนี้เลยนะคะ ปลายริบบิ้นเราทะลุออกมาด้านล่างดึงออกมาค่ะ ต่อมาค่ะปล่อย2เส้นนี้ขึ้นไปค่ะ ทำเส้นที่อยู่ด้านบนสุดก่อนค่ะ คือเส้นสีขาวเอาสีแดงนี้หลบมาค่ะ เส้นริบบิ้นเส้นสีขาวค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะหรือใต้ล่างเส้นนี้ค่ะ นี่นะคะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาค่ะเส้นที่4เส้นสุดท้าย ปล่อยขึ้นไปค่ะพับกลับลงมา สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีแดงค่ะใต้ล่างในนี้เลยนะคะ ปลายริบบิ้นเราทะลุออกมาด้านล่างค่ะ ทะลุออกมาแล้วนะคะดึงออกมาค่ะค่อยๆดึงทีละเส้นค่ะเราดึงเส้นสีแดงก่อนนะคะแต่ว่าดันกลีบสีขาวขึ้นไปแล้วดึงออกมาค่ะ นิ้วทางด้านซ้ายช่วยพยุงด้วยนะคะนี่ค่ะ ต่อมาเส้นสีขาวเราดันกลีบดอกสีแดงขึ้นไป ดึงสีขาวออกมาค่ะนิ้วทางด้านซ้ายช่วยพยุงด้วยนะคะ ต่อมาค่ะเส้นสีแดง ดึงสีแดงพยุงสีขาวออกมาค่ะ ดึงสีขาวดันสีแดงขึ้นมาค่ะ นี่ค่ะ ค่อยๆดึงทีละเส้นนะคะ นี่ค่ะ ให้เราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ จากทางซ้ายสอดผ่านเส้นที่1ค่ะ นี่ค่ะ มาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วก็ดึงให้กระชับ หลังจากนั้นบีบกดทุกมุมนะคะ ฐานของริบบิ้นเราจะได้แน่นๆค่ะ นี่ค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งทั้ง4มุม ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ